TRITON เขียวพลังธรรมชาติ <laughs> ฟรีดาว งวด 3,000 โอ้โห
พู้น
เป็นไง เป็นไง
ตะลึง
นะ ตะลึงนะ เขียวพลังธรรมชาติ
บ่บ่
นะ อะไร
<chuckles> หน้าเจ้า
อ๋อ นะงวด 3,000 ยังไงรอกว่าเดิมหรือยังไง
รอ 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 รอโพด รอโพ
<laughs> นะ FC บอกว่าไอ้ เบิ้งไปเบิ้งมานี่ เจ้าชักจะหลอนแล้ว
ข้อยเริ่มสิบ่กล้าซื้อแล้วเดะ
<laughs> เบิ้งเลยครับพี่น้องงวด
อืม
3,000 นะจอดไม่โดนแล้ว
อืม
หลุดจองเมื่อนี้ปลุกขึ้นมาขายครับ
อืม
ผ่อน 3,000 กับ TRITON เครื่อง2,500ปี 2014 เขียวพลังธรรมชาติเริ่มจากของเครื่องกันเลย ฝาคาร์บอนใหม่ๆ
อืม
เครื่อง 2,500 เดิมๆนะเดิมที่เป็นสีขาว คู่เด้งเลยครับเบิ้งที่หลังข้างในมันจะสีขาว <laughs> เปลี่ยนสีมานะเพราะว่า มันขับสีขาวมันไม่ค่อยแห้ง
อา
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อา
นะแรงขึ้น
เออ
อีก8 เท่า
โอ้โฮ
<laughs> เพราะว่ามันเติมพลังงานแสงอาทิตย์รับจากแสงอาทิตย์เข้ามาเห็นไหม
อื้อฮือ อืม อืม
มันเป็นพลังงานธรรมชาตินะ
โอ๊ย เจ้าก็หาแต่แนวมาเว้า
เอา แม็กคิกะ นะแม็กคิกะคิกะขึ้นแล้วไม่ค่อยโก้มาไหน
อืม
นะขอบ17ฟรีดาวผ่อน 3,000 โอ้โหเอาดูข้างในเลย
<chuckles>
เบาะหนัง
เออ
ป้ายทะเบียนนี้ครับ
เออ
นะ คันอื่นเขาติดไปหน้ารถคันนี้เขาติดไปเบาะซ้าย
ครับ อา <chuckles> ค่อยยังชั่ว
<laughs> ก็ยังชั่ว
เออ
นะมาดูท่อ ท่อรั่นเสียงหวานเบิ้ลไม่ตัดจ้ะนะถ้าอยากจะตัดต้องเติมอีกนิดนึง นะต้องเติมอีกนิดนึง
คนละทน คน
ฮะ
คน
คนก็ดูจากอาการก็รู้แล้ว
โอ๊ย ข้อยเมื่อย ข้อยหิวข้าว
TRITON เขียวพลังธรรมชาติงวด
อืม
3,000 ฟรีดาว
อืม
ไปรอบกันเลย แต่ว่าสภาพโอเคดิ
ครับ
เบิ่งกี่ไรนุ่งไรเนอร์เขาของทางโอเคดิ นะ โอ้มันจอดอยู่ข้างหลังมันจอดโดนป่ะ
อืม โดนโพด
บักเดมาจองไว้
จองไว้แล้วก็
2 เดือนป่ะ
แม่น
<laughs> บ่มาเอารถ
อนุมัติแล้ว บ่เอารถ
<laughs> จองไว้2 เดือน
แม่น
นะก็คือมันเติมอะไรอยู่
หือ
เติมพลังธรรมชาติอยู่
แม่น
นะแล้วก็
บ่ บักอนุมัติแล้วมันบ่มาเอารถ
ตายไปแล้วมั้ง
เออ คือสิตายแล้วล่ะ
<laughs> มื้อนี้บ่รอเราขายไม่ดีกว่ากู
อืม เสียนาฬิกา
พี่น้อง
อืม
จองไอ้ฟรีจองบัตรประชาชนไม่เดียวมาจัดสัญญาพันแล้วก็มีดจัด
อืม อืม
นะไอ้
ไม่หลอกจัดซื่อๆ
ข่อยจะรับรถธันวาเด้อไอ้ข่อยจะรับรถมกราเด้อ
อืม อืม
นะพอวันที่4ที่5มกราบ่มาเมื่อเช้า <laughs> กูเอามาขายแล้วกูรอมึงนี่2
อืม
เดือน3 เดือนแล้ว
บ่ได้ง้อ
FC ขอเอามาหลายถึงๆไอ้ถึงนะถึงๆนะ
อืม อืม
ไอ้กูก็รอแต่บักไอ้จัดสัญญาผ่านแล้วก็บอกว่าเอารถจากเทียเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
อืม อืม ก็อยากให้เอารถไปทำมาหากิน
มันจองเล่นๆมันจองเอาหัวไอ้ตัวเนี่ย
เออ เห็นอ้ายเป็นตัวสำรองบ่
เห็นอ้ายเป็นตัวสำรองไปจัดที่อื่นมาทั่วพอจัดสัญญาผ่าน 3-4 ที่
อืม
นะพุ่นแล้วพอไปจัดบอกอื่นมาบ่ผ่านพุ่นแล้ว
อืม
ค่อยที่นึกถึงหน้าอ้ายมันวะ
FC อ้าย FC
ไปนะอ้าย
เอาแล้วดมควันแถงให้ย่างไปข้างหน้านี่
ข่อยจะรับรถเจ้าเด้อเศร้ากูขายแล้วกูขายแล้ว
เออเออ
กูจัดสัญญาผ่านแล้ว2 เดือนก็ผมเอาจากเทียดิ
เออ
นะแม่บ้านก็เสร็จแล้วเสร็จอีกงานเข้ามาเฮ็ดงานยังเศร้าไอ้เซม วันไหนเขาจะมารับรถล่ะอ๋อต้นเดือนต้นเดือนไอ้เซมผ่านมาอีกเดือนนึงวันไหนเขาจะรับรถอ๋อกลางเดือนกลางเดือน ไอ้เซมกลางเดือนแล้วเนี่ยวันไหนเขาจะมารับรถอ๋อสิ้นเดือนสิ้นเดือน แม่บ้านแล้วบอกว่า
ไอ้เซม
ไอ้เซม ไว้มาพ่อแม่แล้ว
กาแฟนะจ้า เสียค่ากาแฟอีกแล้วกู
บ่เสร็จแล้วเด้อมันเอาไปขายไม่รถมัน เห็นไหมเอามาขายไหมไม่ได้หลุดจองครับพี่น้อง
อืม
นะไม่หลุดจองหรอกติดต่อไม่ได้ นะว่าจัดสัญญาผ่าน2 เดือนแล้วจะ
อืม
ตายแล้วมั้ง
เออ ว่าซื้อเราสิบ่ได้สะดึงซะบ่
เราเบิ่งคลิปอยู่ไอ้คอยเอารถเลยนะไอ้เซมเอามาเลยเอามาเลยมาส่งเลยเดี๋ยวมันซ่ามันโชว์มาซ่าเลยขายคนอื่น อ้าวผ่อน 3,000
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เอาเบิ้งของเครื่องเลยบ่เห็นบ่ร้อนบอกแล้วเติมมาหลายเห็นบ่อีเบิ้งของเครื่องอีกอ้าวจบ0
เออ
บาทครับมิตซูบิชิ TRITON 2.5 GLX ปี 2014นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปีแรกผ่อน 3,000 ปี2ผ่อน 6,000นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียว จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถม ฟรีดาวเอาไปไอ้เขียวพลังธรรมชาติ
อืม
ขับเวลาประมาณ9 โมง 10 โมง 11 โมงมันจะแรง
อืมทำไม
มันเติมพลังงานแสงอาทิตย์ไง <laughs>
อ๋อ
สาดเข้ามาปุ๊บเครื่องมันรอบมันก็จะขึ้น <laughs>
โอ้ย
ถ้าขับเวลาประมาณ6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม
รถหมดแรง
รถหมดแรงไม่ค่อยวิ่ง <laughs> โอเคไหม
ไอ้ค่อยเมื่อย
อ้าวแชร์ไปวัยรุ่นพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
เจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
เอาไปเฮ็ดกินครับไปรุ่นผ่อน 3,000 เจ้า TRITON เขียวพลังธรรมชาติ ฟรีดาวน์งวด 3,000 ครับพี่น้องโอ้โห ผ่อน 3,000